ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ เซลนัทนะจะมาสอนการสร้างเครดิตนะถ้าใครสนใจออกรถเนี่ย การสร้างเครดิตทำยังไงง่ายๆยังไงเนาะ ก็สมมติสำหรับคนที่มีบัตรเครดิตอยู่แล้วเนี่ยก็ ต่อให้คุณมีเงินสดนะคุณก็อย่าเพิ่งใช้ คุณใช้ในการสมมติคุณจะเติมน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยหรือจะซื้อของในห้างอะไรที่เขามีจ่ายด้วยบัตรเครดิตได้เนี่ย ถึงคุณมีเงินสดคุณก็เอาบัตรเครดิตเนี่ย ไปซื้อก่อนนะเอาไปจ่ายเอาไปรูดก่อน แล้ว เอาเงินสดน่ะไปจ่ายค่าบัตรเครดิตเนาะเราก็จะยังไม่เสียดอกเบี้ยด้วย แล้วก็จะทำให้เครดิตของเราดีเราทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆเงี้ยครับต่อไปเราจะขอสินเชื่อหรือว่าจะซื้อรถซื้ออะไรเงี้ยที่ต้องผ่านไฟแนนซ์เนาะ ก็จะง่ายเพราะว่าเครดิตเราดีเนาะตอนนี้ทุกไฟแนนซ์เลยนะตอนนี้ทุกไฟแนนซ์เลย จับจุดตรง เครดิตลูกค้าต้องมีเครดิตถึงจะอนุมัติง่ายเนาะ การจะออกรถง่ายเนี่ยคนที่ซื้อสดตลอดอะไรเงี้ยไม่มีเครดิตเลย ออกรถยาก นะหรือว่าขอ สินเชื่อยากเนาะ ก็นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยได้นะครับก็คือซื้อของเนี่ยไม่ว่าจะเล็กจะน้อยจะไหนก็ตามนะที่ว่าสามารถ จ่ายด้วยบัตรเครดิตได้เนี่ยจ่ายด้วยบัตรเครดิตไปเลยแล้วก็เราก็เอามาจ่ายบัตรเครดิตก่อนสิ้นเดือนอะไรเงี้ย ก่อนครบ30วันหรือ45วันเนี่ย บัตรเครดิตก็จะไม่คิดดอกเบี้ยเราเนาะ ครับผมประมาณนี้เนาะสวัสดีครับ